สวัสดีครับ พบกับหงแดงอีกครั้ง ชั่งก่อนชกศึกจ้าวมวยไทยเสาร์ที่ 15 มกราคม วันนี้มาพร้อมกับเรทราคาต่อรองล่าสุดเมื่อเช้าเนี่ย นักสู้ทั้ง 4 คู่มาเป็นยังไง ลดน้ำหนักไหม โอ้โห น่าสนใจเป็นอย่างยิ่ง วันนี้จัดโดยโปรโมเตอร์ สมหมายสกุลเมตตา ประกบคู่ออกมาถือว่าโอเคใช้ได้เลย ดูดี ไปที่คู่หนึ่งโนเลสันภูเก็ตไฟขับเจอจอมใจนักสู้ยิม 126 นะ เมื่อเช้าทั้งคู่มาพิกัดเท่ากันเลย มวยคู่นี้ความน่าสนใจมันอยู่ที่ว่า จอมใจเนี่ย หายจากสังเวียนเลือดไปกว่า 2 ปี ขณะที่โนริสันเนี่ยเคลื่อนไหวบ่อยมากโนริสันเนี่ยบราซิลอันตรายนะเตะขาต่อยหมัดไฟเตอร์บูดูดันถนัดขวา ขณะที่จอมใจเนี่ยถนัดซ้ายเตะซ้ายต่อยซ้ายหมัดขวาหมัดซ้ายนี่เช็คบิลคู่ต่อสู้ได้ตลอดเวลา มวยคู่นี้หงแดงชอบไปที่โนริสันภูเก็ตไฟท์คลับ มองว่าโนริสันนี่ได้เคลื่อนไหวบ่อยกว่าเป็นมวยไฟเตอร์วันนี้แลกไงนะ แลกแบบคุณทีคุณทีผมทีคุณทีผมทียืนได้ไหม จอมใจนี่ถ้าได้เคลื่อนไหวมองว่ายืนได้แต่วันนี้หายไป2 ปีกลับมาภาคใหม่เนี่ย จะใช้ไรเหมือนเดิมหรือไม่เป็นมวยท่าทรหดนะบอลซ้ายเตะซ้ายต่อยซ้าย หนักหน่วงทุกลูก แต่วันนี้หงแดงชอบไปที่โนริสันมองว่าได้เคลื่อนไหว บวกกันทีต่อทีกันทีต่อทีดูได้เปรียบ เลทขึ้นมานี่โนริสันต่อ 11-8 มาที่คู่2คู่2ขุนศึกเล็กยูฟ่าบูมเด็กเซียนเจอก้าวไกลสอวังเสือ111เมื่อเช้านี่ขุนศึกมา 111.6 ลด 0.6 ขณะที่ก้าวไกลนี่มา 110.8 หายไป 0.2 มวยคู่นี้ทรงใกล้เคียงกันมาก ขุนศึกเล็กเนี่ยเตะขวาต่อยขวาในแข็งแกร่งขณะที่ก้าวไกลเตะซ้ายต่อยซ้าย ศอกคม แต่ปัญหาของมวยคู่นี้ หงแดงมองไปที่ก้าวไกลสอวังเสือนะ ก้าวไกลเนี่ยเป็นมวยที่ไม่ชอบใน เห็นเข่าในเหมือนเห็นระเบิดนะ มักจะยอมแพ้เป็นประจำ ไม่ค่อยสู้เข่า วันนี้เจอขุนศึกเล็กยูฟ่าบูมเด็กเซียน นอกนะสู้กันได้ขณะที่ในเนี่ยวันนี้มองว่าขุนศึกเล็กเดินกระทุ้งเลยนะเดินเบียดเดินแทงเดินกระทุ้ง วันนี้หงแดงมองว่าขุนศึกเล็ก จะเบียด เฉือนชนะก้าวไกลสอวังเสือ ได้แบบสนุกเลทเปิดขึ้นมาต่อแพงเหลือเกิน ขุนศึกเล็กต่อ 5-2 FC ถ้ารู้สึกชื่นชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ถ้ามีโฆษณาดูโฆษณาหงแดงด้วยหงแดงจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ใครยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามให้หงแดงด้วยถือว่าเป็นหนึ่งกำลังใจซึ่งกันและกัน มาที่คู่3ชิงแชมป์100 ปอนด์ช่อง3มินิมัมเวท โหนี่ถือว่าเป็นมินิมัมเวทระดับแถวหน้าของเมืองไทย สิริชัยเอนนี่มวยไทยเจอเพชรรุ้งไฟยูฟ่าบูมเด็กเซียน มวยคู่นี้ทรงใกล้เคียงกันมาก เตะขวาต่อยขวา เคยเจอกันมาแล้วนะเป็นเพชรรุ้งไฟเคยชนะมา วันนี้มีปลายนวมด้วยนะ200,000ใครชนะได้200,000พร้อมเข็มขัดแชมป์ ช่อง300 100 ปอนด์ จุดอ่อนนะพูดถึงจุดอ่อนก่อนสิริชัยเนี่ย ขาไม่ค่อยดีโดนไม่ได้นะโดนเนี่ยปัดเป๋ปัดเป๋ วันนี้ถ้าโดนแล้วมีอาการเสร็จ เรื่องหัวจิตหัวใจมวยคู่นี้ถือว่าเบียดวันนี้หงแดงชอบไปที่เพชรรุ้งไฟ มองว่าเป็นมวยที่เคยชนะกันมา วันนี้เดินเตะขาต่อยหมัดล่างสลับบนล่างสลับบนสร้างปัญหาให้สิริชัยก่อน หลังจากนั้นถ้ามีอะไรพลิกแพลงเปลี่ยนเป็นแผน2เดินคีบเข่าเล่นเข่าวงใน ด้วยเหลี่ยมด้วยอาวุธด้วยทรงมวยที่ดูดีกว่าวันนี้จะเบียดเฉือนชนะสิริชัยคว้าเงินปลายนวม 200,000 พร้อมเข็มขัด แชมป์100 ปอนด์ช่อง3ไปครองได้อย่างสมความภาคภูมิ มาที่คู่4คู่4ฉัตรชัยอริสากรุ๊ปเจอสายฟ้านักสู้ยิมมา114ด้วยกันทั้งคู่ มวยคู่นี้ฉัตรชัยจากกระบี่นะขณะที่สายฟ้าจากโคราช ทรงใกล้เคียงกันเลยเตะขวาต่อยขวา อาวุธเหมือนกันเด้ง กินที่การยืนระยะ หงแดงมองว่าสายฟ้านักสู้ยิมเนี่ยยืนระยะดีกว่า วันนี้จะเบียดเฉือนชนะฉัตรชัยอริสากรุ๊ป ได้แบบสนุก มาดูมวยรักมวยชอบของหงแดงชอบที่1ชี้ชัดไปที่โนริสันภูเก็ตไฟคลับ วันนี้คู่ต่อสู้หายไป2 ปีกลับมาภาคใหม่เนี่ย ถ้าโดนแล้วทนได้มีโอกาสแต่วันนี้หงแดงมองว่าโดนแล้วทนไม่ได้ วันนี้จะแพ้โนริสันภูเก็ตไฟคลับนี่คือชอบที่1โนริสันต่อ 11-8 ชอบที่2ชี้ชัดไปที่ขุนศึกเล็กยูฟ่าบูมเด็กเซียน คู่ต่อสู้นะ โบบอดที่เข่าวงในเห็นเข่าวงในเหมือนเห็นระเบิดโดนไม่ได้ โดนแล้วสารภาพวันนี้ชี้ชัดไปที่ขุนศึกยูฟ่าบูมเด็กเซียน ขุนศึกเล็กยูฟ่าบูมเด็กเซียนจะเบียดเฉือนชนะ ก้าวไกลเอ็นนี่ก้าวไกลสวังเสือ นี่คือชอบที่2ส่วนชอบที่3ชี้ชัดไปที่เพชรรุ้งไฟยูฟ่าบูมเด็กเซียน คู่ต่อสู้มีปัญหาเรื่องขานะโดนเจาะ ยางแตกเป็นประจำเป๋ไปเป๋มาวันนี้ถ้าโดนแล้วมีอาการเสร็จ วันนี้ชอบที่3ชี้ชัดไปที่เพชรรุ่งไฟจะคว้ารางวัลติดไปนวม 200,000 พร้อมเข็มขัดแชมป์100 ปอนด์ช่อง3ไปครอง ส่วนชอบที่4ชอบชี้ชัดไปที่สายฟ้า นักสู้ยิมนักสู้จากโคราช วันนี้หน่วยก้านดีกว่า จะเบียดเฉือนชนะฉัตรชัยอริสากุปได้แบบสนุก FC ถ้ารู้สึกชื่นชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ถ้ามีโฆษณาดูโฆษณาหงแดงด้วยหงแดงจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูง นี่คือชั่งก่อนชกศึกจ้าวมวยไทย วันนี้ก่อนจากลา ขออวยพรให้ FC อยู่ตัวไหนก็ขอให้ถูกเข้าตัวไหนก็ขอให้ถูก เฮงเฮงรวยรวยกันทุกคน วันนี้สวัสดีครับ